บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรซาลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดินอัมมาบะด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความเอ็นดูความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรายการอิสลามคือทางนำพี่น้องอยู่ทางบ้านรวมทั้งพี่น้องที่อยู่ทางสถานี YateemTV ของเรานะครับ แน่นอนนะครับเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราในฐานะเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั้นการเรียนรู้ศาสนานั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเราเป็นอย่างยิ่ง อันเนื่องมาจากว่าการที่เรามีความรู้ในศาสนานั้นจะทำให้เรานั้นมีชีวิตในดุนยานี้เนี่ยเป็นมุสลิมที่เป็นแบบอย่างให้กับสังคมได้ แต่ทางตรงกันข้ามถ้าเราไม่ให้ความสำคัญในเรื่องราวของศาสนาแล้วแน่นอนนะครับเราเองเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นผู้ปกครองที่ดีให้กับครอบครัวได้ เราเองก็ไม่สามารถที่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีให้กับสังคมมุสลิมได้เพราะฉะนั้นการเรียนรู้การทำความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนานั้นถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิมและก็มุสลิมะห์ทุกคนนะครับพี่น้องที่กำลังติดตามรายการอิสลามคือทางนำนะครับตั้งแต่แรกเริ่มรายการเนี่ยนะฮะน่าจะผ่านมาระยะเวลาประมาณสามเดือนได้แล้วนะครับที่ผมแล้วก็อาจารย์อับดุลชูโกตเนี่ยนะครับได้หยิบเรื่องราวในเรื่องของอัลกะบาเอรบาปใหญ่นะฮะอาจารย์มามามาถ่ายให้มาถ่ายทอดให้กับพี่น้องได้รับทราบได้รับฟังกันนะครับในเรื่องราวของอัลกะบาเอรหรือว่าบาปใหญ่ มาถึงวันนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นอยู่ในช่วงของเอ่อ ในเรื่องของการหนีศึกหนีสงครามนะครับ การหนีศึกหนีสงครามเนี่ยในบ้านเราเนี่ยในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการทำสงครามในยุคปัจจุบันนี้ไม่ว่า เอาเอาเป็นว่าเรามองที่บ้านเราแล้วกันนะครับเพราะว่าการทำสงครามเนี่ยในบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วไม่เคยไม่ไม่มีนะอาจารย์นะอาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นไม่เหมือนกับในยุคในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งในหลักการในฮุกกลมของอิสลามเนี่ยการหนีทัพในขณะที่เรามีศึกสงครามกับศัตรูที่จะมาทำลายอิสลามเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นบาปใหญ่ แต่การที่เราหนีเพื่อที่จะไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรหรือว่าหนีเพื่อที่จะล่อลวงศัตรูให้มาติดกับดักให้มาหลงในเรื่องของในศึกของการรบเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราหนีศึกหนีสงครามในขณะที่เรามีมีสภาพกลัวกลัวว่าเราจะตายกลัวว่าเราจะสูญเสียทรัพย์สินไอ้อย่างนี้เนี่ยนะครับในอิสลามถือว่าเป็นบาปใหญ่บาปใหญ่ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
วันนี้ก็นะฮะก็เหมือนเดิมนะฮะเราก็ผมเองกับอาจารย์ชูโกเนี่ยก็มาทำหน้าที่ให้ความรู้กับพวกเราตรงนี้ในรายการอิสลามคือทางนำเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับผมไม่ได้มาออกรายการก็มีอาจารย์ชูโกท่านเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราสองคนมีธุระเนี่ยเราก็จะสับเปลี่ยนกันไปนะครับก็ขอเชิญอาจารย์ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็สลามแล้วก็ขอความสันตินะครับความเอ็นดูเมตตาความจำเริญใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่ท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งวันนี้รายการอิสลามคือทางนำของเราก็ยังเป็นการพูดคุยต่อเนื่องในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบาปใหญ่นะครับซึ่งบาปใหญ่ในวันนี้นะครับก็เป็นเป็นประเด็นที่สิบห้าแล้วอาจารย์
ครับผม
ในตอนที่แล้วนั้นเราได้พูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพูดเท็จแล้วก็ไม่ใช่เท็จธรรมดาแต่เป็นการเท็จใส่หรือการการเป็นการพูดเท็จต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ต่อรอซูลของพระองค์นะครับก็เป็นบาปใหญ่แต่โดยทั่วไปแล้วการพูดเท็จนั้นก็ถือว่าเป็นบาปอยู่แล้ว
อืม ครับผม
นะครับดังนั้นแต่ความความสำคัญหรือความเขาเรียกอะไรนะบาปที่เยอะขึ้นเนี่ยหรือเยอะที่สุดเนี่ยก็คือการโกหกแล้วอ้างถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮฺว่าอย่างนั้นรอซูลว่าอย่างนี้นะครับ
อืม ทั้งๆที่อัลลอฮ์และรอซูล
ไม่ได้ว่า
ไม่ได้ไม่ได้ว่านะครับผม
นะครับ บางครั้งก็ผมก็ได้อธิบายไปแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันต่อในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอันฟิรอรุมินัซะห์ก็คือการหนีสงครามนั่นเองทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปสู่ในรายละเอียดของการหนีสงครามว่ามันเป็นอย่างไรนะครับฮุกกลมแน่นอนแล้วว่ามันเป็นบาปใหญ่นะครับส่วนบาปใหญ่ตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรผมอยากจะนำเสนอกับท่านพี่น้องนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำสงครามเอ๊ะทำไมหนีสงครามมันบาปใหญ่แล้วสงครามมันมีหลักมีเกณฑ์มีเงื่อนไขกฎเกณฑ์อะไรหรือเปล่า
นะครับ อือฮึ
นะครับอยู่ๆก็นึกอยากจะทำสงครามก็ทำกันเลยหรือไงใครหนีใครเป็นมุสลิมต้องทำสงครามกันทุกคนเลยหรือไงนะครับจริงๆแล้ว สถานการณ์ปัจจุบันนี้มุสลิมของเราเนี่ย ถูกป้ายนะครับทำให้แปะเปื้อน ไปในทิศทางที่ ทำให้เห็นว่าเป็นศาสนาที่กระหายสงคราม นะครับกระหายความรุนแรงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ การทำสงครามในอิสลามก็จะมีกติกามารยาท มีระเบียบมีข้อปฏิบัตินะครับที่เคร่งครัด และถือว่าระเบียบเหล่านั้นเนี่ยเป็นระเบียบที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูลทั้งสิ้น ไม่ใช่นึกอยากจะทำอะไรก็ทำได้เลยนะครับ ความสำคัญที่สุดแม้กระทั่งในศึกสงครามมุสลิมถือว่าจำเป็นจะต้องมีความยุติธรรม จะต้องไม่รังแกผู้ที่อ่อนแอ
อือฮึ
จะต้องไม่ไปทำลายศาสนสถาน จะต้องไม่ไปทำลายต้นไม้ นะครับผู้อ่อนแอ
อืม
ผู้ที่ยอมทิ้งอาวุธนะครับหรือยอมเป็นเฉลยแล้วนึกอยากจะเอามาประหัตประหารมาสังหารมาฆ่าอย่างนั้นไม่ใช่
อืม ไม่ใช่
เหมือนกับกลุ่มบางกลุ่มที่อ้างตัวว่าเป็นรัฐอิสลามเนี่ยนะครับที่ทำอยู่
อืมแบบที่ที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเราปัจจุบันนี้นะ
ใช่เอาตัวอย่างเอาเฉลยที่จับมาได้แล้วมาทำการสังหารด้วยวิธีต่างๆจนกระทั่งว่า ออกมาในรูปแบบที่รุนแรงและก็ทารุณถามว่าทำอย่างนั้นเนี่ย มันค้านกับการเผยแพร่ศาสนาของคุณไหม
ใช่จริงๆแล้วอิสลามสอนให้เกียรติเฉลยด้วยซ้ำไปครับ
การทำ ใช่ครับการทำอย่างนี้แล้ว มีใคร เห็นดีเห็นงามกับอิสลามไหมถ้าคุณคิดว่านี่คืออิสลาม
อืม
แล้วคุณได้อะไรจากการทำแบบนี้ นะครับดังนั้นกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะครับได้ปฏิบัติเอาไว้เนี่ย มันสวนทางกันโดยสิ้นเชิงทีนี้เรามาดูกันครับว่าการทำสงครามในอิสลามเนี่ย เป็นเพราะอะไร เพราะต้องการป้องกัน คำว่าป้องกันตรงนี้ก็คือการป้องกันตัวเอง
อืม
จากการถูกอาธรรมไม่ให้นับถือในเรื่องราวศาสนา อย่างเช่น ในเมือง อย่างเมืองมะดีนะห์เนี่ย ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะมารุกรานเพื่อที่จะไม่ให้พวกนี้นับถือศาสนา
อืมครับผม
ต้องการไม่ให้รัฐอิสลามที่เป็นรัฐที่มีแต่ความดีงามเผยแพร่ด้วย จรรยามารยาทอันดี ไม่ให้สามารถไม่ให้คนที่อ่อนแอสามารถนับถือศาสนาได้อะไรได้เนี่ย
อืม
นั่นเราต้องป้องกัน เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ห้ามในการที่เราจะไปประพฤติดี ไปปฏิสัมพันธ์กับต่างศาสนิก เรารู้ว่าในครั้งที่ท่านรอซูลอยู่เมืองมะดีนะห์และเป็นผู้ที่เป็นผู้นำ
ครับผม
ท่านก็ได้มีการตกลงมีการวางเงื่อนไขในการอยู่ร่วมกันระหว่าง มุสลิมและก็ชาวยิวและก็คนอื่นๆที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม
อืม
ในเมืองมะดีนะห์
จ้ะ
มีการทำพันธสัญญานะมีพันธสัญญามีการทำสัญญาต่างๆ ในเรื่องราวของการจัดเก็บเงินบำรุงท้องที่ที่เรียกว่า
อืมยิจ้ะ
เงินดียะเพื่อที่การเป็นการเก็บเงินจากผู้ที่ใช่ไม่ใช่มุสลิมซึ่งเงินดียะเนี่ยพอเทียบแล้ว มีอัตราที่น้อยกว่าซะกาตที่เก็บจากมุสลิมด้วยซ้ำไป
อืม
ทำไมต้องเก็บก็เพราะเราช่วยกันทำนุบำรุงมาเป็นค่าบำรุงในเรื่องราวการจัดการบริหารบ้านเมือง
ในเรื่องของสังคม
บริหารพื้นที่ใช่ครับทุกคนต้องเก็บมุสลิมเก็บซึ่งมุสลิมเนี่ยเก็บมากกว่าเดิมอยู่แล้ว มากกว่าไม่ใช่ครับเก็บมากกว่าต่างศาสนิกอยู่แล้ว
อืมในเรื่องของซะกาต
นะ แต่นักบูรพาคดีหรือคนที่ต้องการใส่ร้ายอิสลามก็เอาเฉพาะบางแง่บางมุมบางช่วงของประวัติศาสตร์มาตัดมาทอนแล้วก็กล่าวว่าอิสลามเก็บ
อืม
เก็บอย่างนั้นขูดรีดอย่างนี้ต้องการอะไรต่างๆเหล่านั้นดังนั้นเรามาศึกษาประวัติกันครับว่าเป็นยังไงแล้วก็พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ห้ามในการที่เราจะปฏิสัมพันธ์หรือประพฤติดีคบค้าสมาคมกับต่างศาสนิก
อืม
ดังนั้นไม่จำเป็นว่าพอเป็นต่างศาสนิกแล้วเราต้องทำสงครามต้องสู้รบกับเขา เรามีอำนาจ
ใช่
เรามีอาณาจักรอยู่ในมือมีรัฐอยู่ในมือแล้วเราจะไปรุกรานใครก็ได้อย่างนั้นไม่ถูก
อืมใช่
พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าลายันฮากุมุลยายันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะลัมยุกอติลูกุมฟิดดีน วะลัมยุคริจูกุมมินดิยาริกุม เพราะแท้จริงแล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ได้ทรงห้าม พระองค์ไม่ได้ทรงห้ามให้พวกท่านไปปฏิสัมพันธ์นะครับหรือไปยุ่งเกี่ยวกับบรรดาผู้ที่เขาไม่ได้ต่อสู้กับท่าน
อืม
ยุกอติลิวกุมฟิดดีนผู้ที่มารุกรานท่านเขาไม่ได้เป็นผู้ไม่ได้เป็นบุคคลประเภทที่ต้องการรุกรานท่าน วะลัมยุคริยูกุมมินดิยาริกุมไม่ได้มาขับไล่พวกไม่ได้มาขับไสผลักไสพวกท่านออกจากพื้นที่ออกจากบ้านของพวกท่าน
ไม่ อืม
อันตะบรอันตะบรูฮุมวะตุกซิตูอิไลฮิมด้วยกับการที่ท่านนั้นจะไปคบค้าจะไปประพฤติดีกับพวกเขาเหล่านั้นวะตุกซิตูอิไลฮิมและพวกเขาและพวกท่านนั้นจะได้ทรง
อืม
จะได้ พดุงเอาไว้ซึ่งความยุติธรรมในการที่จะคบค้าสมาคม
อืมครับผม
เรารู้ใช่ไหมครับอาจารย์ว่าในอดีต ท่านรอซูลท่านอาลี
อืม
ซอฮาบะห์หลายท่านมี เรื่องราวมีปัญหาในเรื่องของการครอบครองทรัพย์สินแล้วก็ตกลงกันไม่ได้สุดท้ายท่านที่ท่านอาลีเองรอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งเป็นคอลิฟะห์ท่านที่สี่เนี่ย ก็ได้ไปทำอะไรครับต้องไปฟ้องศาลต้องไปขึ้นศาลต้องมีผู้พิพากษาแล้วก็มีการไต่สวนมีการสืบพยาน
อืม ใช่ เพื่อนำมาซึ่งความยุติธรรม
เพื่อนำมาซึ่งความยุติธรรมเพราะด้วยความยุติธรรมเท่านั้นที่จะอยู่อย่างสงบสุข
แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยอาจารย์ใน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 สังคมมุสลิมของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านเราเนี่ยก็เริ่มจะมีปัญหาละนะฮะในเรื่องของเอ่อสิทธิทางสังคม
ครับ
หาว่ามุสลิมไปไปริบรอนไปละเมิดนะครับถ้าเราจะมองออกไปในโลกภายนอกเนี่ยนะครับตัวอย่างที่อาจารย์ยกมาเนี่ยในเรื่องของกลุ่มมุสลิมหรือว่า ไอ เอส อะไรที่เรารู้จัก ไอซิส นะฮะ ไอซิส ที่เราที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการทำสงครามแล้วก็เอาเอาเอาเฉลยเอาตัวประกันมาประมาประหารมา ส่งวิดีโอส่งเทปกันแล้วเผยแพร่ไปเนี่ยจริงๆแล้วพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมาอิสลามเราไม่เคยทำอย่างนั้นเลย
ครับผม
ตัวอย่างเช่นถ้าพี่น้องศึกษาในประวัติศาสตร์ในเรื่องของการพิชิตมักกะฮ์เนี่ยอาจารย์ ในการพิชิตมักกะฮ์เนี่ยนะครับท่านท่านนบีเองเนี่ยพยายามที่จะเลี่ยงการสูญเสีย ชีวิตให้น้อยที่สุด
ครับ
นะครับ พอพอนบีพิชิตมักกะฮ์แล้วได้แล้วเนี่ยอาจารย์
ครับ
คนที่เคยตำหนิเคยกล่าวหาเคยต่อว่านบีต่างๆนานาบางคนเนี่ยนะฮะอาจารย์
อืม ครับ
คือรับไม่ได้
ครับ
คือรับไม่ได้ในที่นี้หมายถึงว่าละอายใจตัวเองที่วันหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่เขาดูถูกคนที่เขาเหยียดหยามเนี่ยเข้ามาปกครองเข้ามามีมามีอำนาจแล้วก็แล้วกันใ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 นมักกะจนกระทั่งตัวเองเนี่ยต้องหนีออกจากมักกะพวกกาเฟรกุฟาร์เนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
นบีประพฤติปฏิบัติกับเขายังไงอาจารย์ก็ให้ซอฮาบะห์ไปเรียกมาอย่าไปเลยคุณอยู่ได้บ้านคุณอยู่ตรงไหนคุณอยู่ตรงนั้น
ครับ
เราอยู่กันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งถูกสร้างเป็นมักลูกของอัลลอฮ์ก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
อยู่กันแบบปองดองอยู่กันแบบ คนที่ที่อยู่ในสังคมเดียวกัน
ครับ
อิสลามเองไม่ได้สอนให้เรานั้นมีการแบ่งแยกมีชนชั้นเวรนะวันนะอิสลามไม่ได้สอนให้ว่าคุณเป็นส่วนน้อยในสังคมมุสลิมคุณออกไป
อืม
ไม่ใช่นะครับ
ครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยอิสลามเองถูกปฏิบัติ กับคนที่ไม่ใช่นับถืออิสลาม ยังแย่มากอาจารย์ บางทีเนี่ยขับไล่บางทีแบบ ต่อว่าอย่างนู้นอย่างนี้ถ้าเราเป็นชนกลุ่มน้อยในหมู่ของคนที่ไม่ใช่อิสลามกลุ่มมากเนี่ยเราจะโดนโดนตำหนิเยอะเลยในสังคม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเรียนการสอนอิสลามเนี่ยนะครับพี่น้องฮะมันเป็นหลักการที่ดีเพียงแต่ว่าศาสนิกที่เขาต้องจ้องจะทำลายอิสลามเนี่ยอย่างอย่างที่อาจารย์ว่าตัดบางส่วนของประวัติศาสตร์แล้วก็เสริมบางส่วนเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นการใส่ร้ายซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยพี่น้องมั่นใจเลยนะครับว่าอิสลามของเราไม่ได้มีพฤติกรรมไม่ได้มีแบบอย่างอย่างนี้อย่างนั้นเลยเด็ดขาดเลยนะครับอาจารย์
ครับ ครับผม ก็ พออาจารย์พูดถึงเรื่องของการทำศึกสงครามนะครับแล้วก็วิถีปฏิบัติของมุสลิมในอดีต
อือฮึ
มีอยู่มีการบันทึกเอาไว้นะครับในหนังสือ อัดดุรฟีอิกติซารุลมะกอซีวะซีรลีอิบนิอับดุลบัร
นะครับผม
ซึ่งมีการระบุว่า ในช่วงเก้าปีของท่านรอซูล ที่ท่านรอซูลเริ่มเริ่มที่จะทำสงครามเรารู้ว่า สงคราม สงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านรอซูลก็ยก ทัพไปสงครามบาดัรครั้งแรกเกิดขึ้นในปีที่สองในช่วงของเดือนรอมฎอนด้วย
เดือนรอมฎอนอาจารย์
ไปปักหลักกันแล้วก็รู้แต่ละข้างแต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะมาปักหลักกันแล้วมีการเขาเรียกอะไรนะ มีการประลองมีการ ตัวต่อตัวกันนะครับ
อืม
ในหนังสือเล่มนี้บอกว่าในช่วงเก้าปีที่ท่านรอซูลมีชีวิตอยู่เนี่ยมีผู้คนล้มตายจากการทำสงครามทั้งทั้งมุสลิมีนและกุฟาร์เนี่ย สามร้อยแปดสิบหกคน
น้อยมาก
น้อย เก้าปีนะ
อืม
สามร้อยแปดสิบหก
แต่สงครามในยุคนี้อาจารย์วันเดียว วันเดียวนี่เกินสามร้อย
วันเดียวหมู่เก็บเดียวหมู่บ้านเดียวดูอย่างซีเรียเป็นยังไงบ้างระเบิดลงทีเดียว
คือคือในกฎของสงครามแปลว่าไม่ได้ให้เกียรติ ไม่ได้ให้เกียรติสถานที่ไม่ได้ให้เกียรติเด็ก
ใช่
สตรีคนชรา
ใช่ครับ
ฆ่าหมด
ใช่ครับ
นะครับ
ในขณะที่สงครามอื่นๆเนี่ยสงครามระหว่างศาสนานะศาสนาคริสต์สมัยก่อนเนี่ยนะครับคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์เนี่ยที่มีการฆ่ากันเนี่ย เขาบอกว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของเขาต้องล้มตาย
อืม
ด้วยกับสงครามศาสนาแต่ว่า ส่วนมากแล้วไม่มีการถูกหยิบยกออกมาพูด แต่อิสลามของเราเนี่ยถูกเอามาพูดแล้วก็ เสริมแล้วก็แต่ง
ใส่ร้ายด้วย
ใส่ร้ายหลายๆอย่างนะครับดังนั้นอ่าแล้วบางคนก็บอกว่าอ้าวมันจะมีอยู่ปีนึงในสงครามบานีกุรอยซอห์ ถูกสังหารไปหกร้อยคนอ่ามันมากกว่า
อืม
บานีกุรอยซอห์เนี่ยซึ่งเป็นชาวยิวเพราะชาวยิวเนี่ยได้ละเมิด พันธสัญญาละเมิดสัญญาระหว่างการ อ่าคือชาวบานีกุรอยซอห์เป็นไส้ศึก
อืม
ชักศึกเข้าบ้าน แต่การถูกสังหารหกร้อยตรงนี้ด้วยกับการตัดสินนะ ตัดสินความผิดว่าพวกเขาเป็นไส้ศึก
ผิดจริง
พวกเขาจะต้องถูกประหารชีวิต
อืม
มีการอ่านคำพิพากษามีการไต่สวนมีการสืบพยาน
ผิดจริง
ไม่ใช่อยู่ดีๆเฮ้ย แกเป็นไส้ศึกปุ๊บปั๊บฆ่าอย่างนั้นไม่ใช่
อืมมีการสอบสวน
มันก็มีกระบวนการใช่ครับ และก็ในสงครามก็ดีนะครับสงครามเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเนี่ย ได้บอกกล่าวด้วย ถามว่ามี รัฐธรรมนูญหรือมีกฎหมายของบ้านเมืองไหนไหมว่าเวลาทำสงครามกับข้าศึกเนี่ยคุณต้องแจ้งเป็นทางการก่อนว่าจะทำสงครามนะ
อืม
พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวะอิมมาตะคอฟันนะมินกอมินคียานะตุนฟัมบิซอิลัยฮิมอะลาซาวาอินอินนัลลอฮะลายุฮิบบุลคออินีน ถ้าหากว่าพวกเจ้านั้นเกรงว่าจะมีความกลัว มีความคียานะมีอุบายมีกลล่อลวงเกิดขึ้นเนี่ย ก็ จงโอนหรือตรงทำสัญญากลับคืนไปนะครับจากอายะตรงนี้เนี่ยเป็นการบอกว่าเวลาศาสนาอิสลามหรือมุสลิมทำสงครามจะต้องแจ้งกล่าวด้วย
อืมประกาศให้ชัดเจน
เอามาเลยเอาเฉพาะทหารมาเลยเอากองทัพมาเลยแล้วมาทำสงครามกัน คนที่เป็นพวกเด็กหญิงสตรีคนชราคนอ่อนแอเอาออกไป
เอากันออกไป
แล้วก็ออกมาตั้งทัพมาสู้กัน ไม่ใช่บุกเข้าไปในหมู่บ้านทำร้ายบ้านเรือนตัดต้นไม้ ศาสนสถานโบสถ์อะไรต่ออะไรทำร้ายหมดนั่นไม่ใช่อิสลาม ในอดีตนี่คือความสวยงาม
แต่ในพี่น้องในซีเรียอาจารย์โอ้โหเป็นไม่เป็นประเทศแล้วอาจารย์ตอนนี้
อันนี้ไม่มีเลยความเป็นอิสลามและจะมาอ้างมัน
อืม
มันเละเทะไปหมดแล้ว
ใช่
นะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าประเด็นของเราในวันนี้ก็คือการ หนีศึกสงคราม
หนี หนีทัพ
การหนีทัพตรงนี้เนี่ยฟัรดูเอน การทำสงครามเป็นฟัรดูเอนหรือเป็นวาญิบสำหรับทุกคนเลยนะ บางอุลามะบอกว่าแม้กระทั่งสตรี
อืม
ถ้าหากว่าตอนนั้นขาดกำลังพล
ก็ต้องออกช่วยศึก
ในกรณีที่ข้าศึกมาประชิดและมาบุกรุกบ้านเมือง ถ้าหากว่าตรงนี้แหละหนีออกไป นะ หนีเฮ้ยข้าศึกมาแล้วแทนที่จะยืนหยัดต่อสู้ ต่อสู้กันเพื่อที่จะผลักดันผลักไสพวกนี้ให้ออกไป
ครับผม
แต่กลับหนี ไม่ได้อยู่ในบ้านตัวเองหนี
อืม
อย่าง บางบางบ้านเมืองบางประเทศอย่างเช่นปาเลสไตน์อะไรเงี้ยที่ยิวเข้ามาบุกเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม
อุลามะบางคนนะครับ ฟัตวาว่า จำเป็นแล้วก็เป็นฟัรดูเอนเลยเป็นวาญิบที่ทุกคนที่จะต้องต่อสู้
อืม
รวมถึงคนที่อยู่ใกล้เคียงด้วย
ลุกขึ้นมาปกป้อง
ลุกขึ้นมาปกป้องแต่วันนี้ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับดังนั้น
อืม
พี่น้องก็รู้แล้วนะครับว่าตัวบทเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า วะมัยยูวัลลิฮิมเยามะอิซินดูบุเราะฮูอิลลามุตะฮัรริฟันลิกิตาล เอามุตะฮัยยิซันอิลาฟิอะตินฟะกอดบาอะบิฆอดบิมมินัลลอฮ์
มินัลลอฮ์
วะมะวาฮุญะฮันนัมวะบิซัลมะซีร
ครับผม
และบุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขานั้นผินหลังของเขานะครับหมายถึงว่า ผินหลัง
หนี
หนี นะครับหนี
หนีศัตรูหนีข้าศึก
หนีศัตรูนะครับ นอกเสียจากว่าในกรณีที่เขานั้นหนีไปตั้งหลัก
เพื่อลวงศัตรูหรือว่าล่อศัตรู
เพื่อ อ่าเป็นกลลวงเป็นกลยุทธ์นะครับเป็นกลยุทธ์ในการทำศึกสงครามอย่างนี้ไม่เป็นไร
ไปให้ อ่า ครับผม
นะครับ
หรือหนีไปเพื่อสมทบกับอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
สมทบกับมุสลิมอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะช่วยรบกับศัตรู
ใช่ครับ
นะครับผม
ฟะกอดบะอาบิกอดบิมินัลลอฮ์
อืม
ใครที่หนีนอกเหนือจากที่กล่าวแล้วว่าหนีเพื่อปรับกลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยหนีไปเลยเนี่ย อันนี้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเขาจะประสบกับความโกรธกริ้วของพระองค์
วะบิซัลมาซี
วะมะวาฮูญะฮันนัม
อืม
แล้วที่พำนักของเขาเนี่ยในวันกิยามะห์ในวันอาคิเราะห์ก็คือยะฮันนัมนรกยะฮันนัมนั่นเอง
อืม
วะบิซันมาซีรแล้วก็มันเป็นที่พำนักที่น่าสะพรึงกลัวมากแล้วก็เลวเลวร้ายเป็นอย่างยิ่ง
อืม เนี่ยนะครับอาจารย์ พวกเราเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์เลยท่านอาจารย์ที่เรา เราเราเองไม่ไม่บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกเราเรายังไม่พูดอย่างนั้นแต่เราเองเนี่ยเราอยู่ในสังคมที่ว่าไม่มีศึกไม่มีสงคราม
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยถ้าเราจะมองดูมุสลิมใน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 กลุ่มประเทศอาหรับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในในประเทศซีเรียไม่ว่าจะเป็นในประเทศอิรักหรือว่าหรือว่าประเทศอ่าปาเลสไตน์เนี่ยอาจารย์
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยประเทศตรงประเทศเหล่านี้เนี่ยที่เกิดมาที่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 พูดมาเนี่ยอาจารย์เป็นประเทศที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นประชากร
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ
อืม ครับ
แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่า ประเทศที่ยกมาเนี่ย นึกไม่ออกเลยว่าตัวอย่างเช่นปาเลสไตน์เนี่ยอาจารย์นึกไม่ออกเลยตั้งแต่วันที่อิสราเอลประกาศเป็นเอกราชชักธงอิสราเอลขึ้นเนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยพี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยโดนอาธรรมโดนซอเลมเยอะ
ครับ
นะครับ บางคนเนี่ยอาจารย์บางบางบางยุคบางสมัยบางปีเนี่ยนะที่ผมเคยศึกษาอยู่ในประเทศจอร์แดนเนี่ยนะครับ เปิดทีวีมาเจอข่าว ข่าวที่แบบมันไม่น่าเป็นไปได้
อืม
คือตื่นขึ้นมาอาจารย์รถถังเอ่ยระเบิดปืนกองทัพอยู่ในที่ในสวนของมุสลิม
อืม
เอาแบคโคเอารถเกตมาดันกำแพงมาดันรั้วล้มไปหมด แล้วก็มายึดที่
ตอน
แล้วก็อ้างว่า คนที่ไม่ใช่ยิวเนี่ยเหมือนกับพวกที่เป็นเดรัจฉาน เดรัจฉานไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองทรัพย์สินอะไรเพราะฉะนั้นยิวต้องมาครอบครองนี่คือเหตุผลนะครับ
ครับ ก็ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
อืม
แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดไฟ
ใช่ อืม
ตัดไฟทั้งเมืองนะครับหรือการปล่อยน้ำจากเขื่อนเพื่อให้น้ำท่วมบ้านเรือน ก็มี
เห็นไหมฮะ ซึ่ง
แล้วก็พวกเขานั้นละตะจีดันนะอาชัดดันนาซิอาดาวะตะลิลลซีนะอามานุอัลยะฮูดุ
อืม วันนัซอรอ
วันนุ แล้วพวกเจ้านั้นจะได้ปรากฏชัดว่าพวกที่เป็นศัตรูถาวรนะศัตรูถาวรของผู้ศรัทธานั้นตลอดกาลเลยนี่ถูกจารึกไว้ในอัลกุรอานนะครับเป็นพระดำรัส
อืม ครับ อย่างใน ใน
ก็คือชาวยิว
ใช่ยิวแล้วก็
แล้วก็ นัสรอนี
นัสรอนี
นะครับ ดังนั้น พี่น้องครับวันนี้เนี่ยเราเนี่ยอยู่ในโลกนี้เนี่ยทดสอบความยุติธรรมเนี่ย
อืม
เราอาจจะหา หาจากไหนไม่ได้ละดังนั้นเขาเรียกว่าอิสตะกีอิลัลลอฮ์เราก็ต้องอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว
อืม
เพราะว่าในครั้งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ณเมืองมักกะฮ์ ท่านไม่มีใครเลย มีท่านแล้วก็มีบรรดาซอฮาบะห์เพียงแค่ไม่กี่คน
อืม หลบๆซ่อนๆด้วย
เรื่องของการทำสงครามเพราะมุสลิมถึงแม้จะถูกรังแกขนาดไหนยังไม่มีเรื่องของการทำญิฮาดหรือสงคราม พี่น้องต้องเข้าใจก่อนนะครับคำว่าญิฮาดเนี่ย ญิฮาดญิฮาดเนี่ยมันมีหลายนะ
อืม
ระดับชั้นของญิฮาดเนี่ยมันเยอะ แต่ในทุกวันเนี่ยพอเอ่ยถึงคำว่าญิฮาดคนต่างศาสนิกหรือใครก็ดีก็นึกว่าเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์แหละ เป็นสงครามมุสลิมศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องมีการหลั่งเลือดอันนี้ไม่ถูกต้อง
อืม ครับผม
เป็นความเข้าใจที่ผิดดังนั้นหน้าที่ของเราทุกวันเนี่ยเราต้องอธิบาย
อืม
แล้วการอธิบายที่ดีที่สุดพี่น้อง ก็คือการอธิบายโดยไม่ต้องพูด คือพูดด้วยแต่พูดให้น้อย แล้วปฏิบัติให้เยอะ
บัตรใบเยอะอือฮึ
นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
อืม
ก็ลงเลยหมดเวลา
นะครับก็พี่น้องครับ การเรียนรู้การทำความเข้าใจในอิสลามเนี่ยพี่น้อง ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างที่ผมได้กล่าวตอนต้นรายการเนี่ยนะครับเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งวันนี้เนี่ยนะครับศาสนาอิสลามของเราเนี่ยเป็นศาสนาที่ยะลูวะลายุอะลาอะไร ไม่มีอะไรที่จะมาสูงส่งกว่าอิสลามแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเกียรติและศักดิ์ศรีและคุณงามความดีอิสลามที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยเราจะต้องรักษาเอาไว้เราจะต้องเป็นประชาชาติเป็นกลุ่มชนเป็นสังคมที่เป็นแบบอย่างและก็ที่ดีให้กับสังคมโลกมนุษย์ทั้งหลายนะครับวันนี้เนี่ยศัตรูอิสลามของเราจะซอเลมยังไงกับเราไม่ว่าจะเป็นทางสื่อทางทีวีทางอินเทอร์เน็ตเราก็เราก็ช่างมันนะแต่วันนี้เราต้องดูแลตัวเราดูแลครอบครัวเราให้อยู่กับศาสนาแล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็จะพบกับความสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์